ดีค่ะ วันนี้เราเปิดเทอมวันแรกนะคะ
วันนี้ก็เปิดภาคเรียนที่ 2 อนุบาล 3 เหมือนเดิมใช่ไหมคะ วันนี้ก็เปิดเทอมภาคเรียนที่ 2 วันแรกเลย
แต่ปีหน้าจะขึ้นป.1 แล้ว
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่
ร้างแหวนเลยนะคะ
บาย
ตอนนี้เราก็ถึงที่โรงเรียนแล้วนะ
ตอนนี้น้องพีก็ถึงที่โรงเรียนแล้วกำลังจะขึ้นห้องเรียนนะคะเดินไปเลย
วันนี้เรามาอย่าง
วันนี้มาพร้อมวันใหม่เลย ถอดรองเท้า
เออล้มเลย
ยังไม่ได้อาชีพอะไร
ไปเข้าห้อง แล้วที่นอนไปไหนกันหมด
แล้วกันบ้านอ่ะ
การบ้านอยู่ในกระเป๋า กระเป๋านี่ ที่นอนไป ที่นอนเละน้องพิมพ์เดี๋ยวพ่อทำให้ใหม่กลับมา นี่การบ้านกับยา
ขอบคุณครับ
โอเคเข้าห้องเลย อ้าวเอากระเป๋าไปเก็บเลย
น่าไป
อันนี้เพื่อนน้องพิมพ์มาแล้ว บ๊ายบาย นี่ตอนนี้เขากำลังเอากระเป๋าเก็บอยู่นะครับนี่อันนี้วันใหม่วันใหม่แล้ว
ไป
ไปนะบ๊ายบาย ไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นวันแรกที่มาส่งน้องพีมภาคเรียนที่2นะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะกลับ บ้าน
ไปใส่บาตร
นอน พี่จิ๊บ
บ๊ายบายค่ะ